ของผมนะ
อ่า ใช่เราหรือเปล่านะ
กว้าง เอ้ยกว้างไปกว้างไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชัดๆหน่อยนะชัดๆหน่อย
ทำไมอ่ะทำไม
เอ๊ะเล่นเหมือนผมตอนแรกเลย
เออ
เพราะว่าเกมแรก
เข้าใจคำว่าทายาทนะเข้าใจเช่นไม่เข้าใจ โอ้ย
นี่เป็นไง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 
ทั้งโอ้ย
มาขนาดนี้แล้วยังไม่สนใจแล้ว ผมไม่แคร์แล้วเลย คุณพวกคุณนี่นะาใจความหมายกูปะ
เข้ ไม่ผมไม่อยากพูดเยอะเพราะตอนนี้เล็งไว้แล้วเล็งไว้แล้ว
ผมเล็งไว้แล้วอย่าให้อย่าให้อย่าให้เปลี่ยนมาเล็งคุณแล้วกัน
โอเคโอเคโอเค
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็หลายคนอาจจะงงชื่อคลิปก็คือเป็นเกมเรามาเล่นเกม Undercover กันนั่นเองกติกาก็ไม่ยากเราไปดูคำอธิบายกติกากัน
กติกาเกม Undercover ผู้เล่นจะสามารถเป็นได้ทั้งคนธรรมดา Undercover และ Mister White โดยผู้เล่นจะได้รับคำปริศนาของตนเองคนธรรมดาจะได้คำเดียวกันทั้งหมด Undercover จะได้คำที่ใกล้เคียงกับคนธรรมดาส่วน Mister White จะไม่ได้คำใดๆเลยผู้เล่นจะต้องให้คำใบ้เกี่ยวกับคำปริศนาของตนเอง Mister White จะต้องใช้ไหวพริบในการคาดเดาคำปริศนาของผู้เล่นคนอื่นในแต่ละรอบจะมีการโหวตโดยผู้ที่ถูกโหวตมากที่สุดจะต้องออกจากเกมทันทีและจะต้องเปิดเผยบทบาทของตนคนธรรมดาจะชนะได้ก็ต่อเมื่อ Undercover ออกจากเกมจนหมดแต่ถ้า Undercover เหลือจำนวนเท่ากับคนธรรมดา Undercover ก็จะเป็นฝ่ายชนะ Mister White จะชนะได้ก็ต่อเมื่อถูกโหวตออกและสามารถทายคำปริศนาของคนธรรมดาได้ถูกต้อง
โอเค
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเรามาลงคะแนนกันท้ายเกมว่าใครคือผู้ชนะ number one เราเลือกคำมาเรียบร้อยแล้วเรากดสุ่มเลือกคำมาเรียบร้อยแล้วคนแรกที่เล่นคือน้องเสือครับ
คำใบ้ของผมเลยนะ
เอออย่าอย่าโป๊ะมึงก็ชอบโป๊ะไอเสือไอ้เหี้ยเสือแม่งตัวโป๊ะนะนะ
ตัวนี้ตัวนี้
นะนะนะ
มันโป๊ะมันมุ่ง
นะ ไหวมะเนี่ย
ไหวบอกก่อนเลยว่าตรงเนี้ยเราไม่มีใครรู้เลยว่าเราคือใคร
ใช่
จนกว่าจะบอกคำกันหมดนะโอเคงั้นเริ่มที่ผมผมมีหนวด มีหนวดมีหนวด
อืมอะไรวะ
พี่ชินต่อ
มีขา
อุ้ย โคตร safe
ผู้หญิง มีขา
อ๋อเป็นแล้วมึงไปมองทางด้านนั้นมึงไปมองที่ทางนั้นอ่ะ
ของผมนะ
อ่า ใช่เราหรือเปล่านะ
กว้าง เอ้ยกว้างเลยกว้างไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชัดๆหน่อยนะชัดๆหน่อยโอ้ยเฮียกลัวมันรู้อ่ะ
ทำไมอ่ะทำไม
เอ๊ะเล่นเหมือนผมตอนแรกเลย
เออเลี้ยง
อ้าว
อ้าวเขาเรียก
โอเคโอเคโอเค
ล่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงไม่เอามาล่ะ
อันนี้เปย์ด้วย
แล้วมึงบอกว่าเป็นผู้หญิง
ไอ้นี่ใช่ละ
อ่าโอเค
ไอ้นี่ชัดแล้ว
เขาบอกเขาบอกเอางี้
ไอ้นี่ชัดละไอ้นี่ชัดละไอ้ชัดละเป็น
เอางี้เอางี้
อ่า
โหวตเลย
ใจเย็น มันซน
มึงมันโป๊ไป มา
อย่าอย่าไปอย่าไปพูดเยอะไอ้คนนี้มันไม่รู้
ใช่ไหมนะ เฮ้ยมันยากขนาดนั้นเลยวะ
คนแรกคำว่าอะไรนะ
เฮ้ย
ทวน
เดี๋ยว
ไปทวนเพื่อที่อะไรอ่ะ
เฮ้ยทวนได้ยังไง
ต้องทวนต้องทวน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทวนได้เราได้รู้เราได้เพลง
ทวนได้ทวนได้
ทวนได้
มีหนวด
มีหนวด
โอเค
มีขา
มีขา
มีขาเลี้ยง
โซน
โซน
ตอบเลยไหม
ต่อเดี๋ยวตอบ
ไม่เราตอบเลยไหมว่าคำอะไร
เออเพราะเราเป็นอยู่แล้วนี่
เอ้ยบ้าเปล่า
ระโบว่ะ
ตอบเลยได้ไงเรา
ถ้ามึงช้าเนี่ยเพื่อนชี้นะ
คิดตามอยู่หรือเปล่าเนี่ยคิดตามอยู่หรือเปล่า
เบี่ยงมาผมแล้วเบี่ยงมาผมแล้ว
ใช้คำที่มันเข้าทั้งคู่ดีอะ
เข้าทั้งคู่
อะไร
ทำไมทำไมต้องเข้า
อะไรอะก็อะไร
เอาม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 า
ก็คู่ได้ไง
อ่าตอบเลยกัน
เฮ้ยตอบอะไรล่ะ
ไม่ใช่ตอบที่พูดกับใบไงตัวเล็ก
ตัวเล็ก
อ่า
น่ารัก
อันแน่มันน่ารักไปด้วย
อ่าชี้นะผมว่าสองคนเนี่ยแปลกๆต่อไปจะเป็นการโหวตนะฮะหาคนที่แบบรู้สึกว่าไม่เข้าพวก
กูว่ากูว่าไอ้เบนซ์แหละ
คิดว่าเป็นคำ
กับเนียนหมายถึงผิวเนียนที่สุด
ผิวเนียนก็คือใช้ครีมดีอะไร
ชี้เลยนะ
อ่าเอาที่ความคิดของแต่ละคนดีกว่า
ตามใจตัวเอง
อ่า
ตามใจตัวเอง
ไม่มีปรึกษานะ
หนึ่
หนึ่งสองสามพี่เบนซ์
ไอ้เหี้ยทำไมผมวะ
อุ้ย
ผมบอกแล้วพวกคุณคิดดีๆดิ
นะ
แสดงว่า
มันไม่ได้มีคนเนียนแต่ว่าเชื่อง่ายกันเกินไป
อ่ะคนที่หนึ่งเริ่มใหม่แต่กูว่ามันรู้
ผมว่าเขารู้แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ลองหลอกไปหลอกไปในสิ่งที่เราจะรู้เราจะเข้าใจแต่ว่าไอ้นั่นไม่เข้าใจ
เนาะพี่
โอเคได้
แบบเดินคนเดียวไม่ได้อ่ะ
อ่าเดินคนเดียวไม่ได้เฮียอะไรวะฮัลโหลเวอร์แล้วเวอร์แล้วเฮียเจอเดินคนเดียวไม่ได้
รอบแรกสุดมึงอะไรนะที่ต้องไล่เพราะว่า
มีคนเนียน
ใช่
เพราะคำคำตอบแรกมันน่าจะ
ที่ไม่งั้นกูไม่ไล่หรอกกูเลยอยากจะเช็คว่าคำใครแม่งเดาเก่งแต่ว่าไอ้เสือเนี่ยมันเปิดตัวแรกเนี่ยถ้ามึงเป็นไว้จริงอ่ะ
ไม่รู้หรอก
มึงไม่รู้แน่ใช่มึงแม่นเกินส่วนขาคำว่าขาเนี่ย
ไม่ไม่
ถามว่าเข้าไหมเข้านะแต่
ถามหน่อยนะพี่มึงเก่งขนาดนี้มึงบวชกูทำไมพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ขอเก่งมากเลยอะ
ไม่ใช่กูแค่อยากจะลองแสดงชนะแต่ว่า
ของพี่เบนซ์น่ะมันเป็นอย่างงี้เว้ยมันเหมือนแบบว่าพี่อ่ะตามน้ำของทุกคนไปจนกลายแบบไม่มันเป็น feel อย่างนั้นไงเลยแบบ
เอาเอาเอา
เดี๋ยวนะกูกูจะบอกว่าของมึงเป็นไงรู้ไหมตัวเล็กและความเหี้ยของมึงคือน่ารักแม่งเหี้ยตรงนี้มันมาไวเกินแบบเหมือนไปจับคำเขามาใช้
กูเข้าเขามึงนะแต่พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยพูด
โอเค
มา
มามามา
เกมมันจะได้ไม่ยาว
มึงอะเร็วดิกูเริ่มเอ๊ะเอ๊ะแล้ว
ลาย
ฮะลายสัมสอน แรงนะ
เยอะ
แรงนะ
แรง
เยอะเลย
แรงไอ้สัตว์
โอเคโอเคถุงเท้า
ใครฮึบ้างวะเฮียเขารู้คนรู้กันเขาไม่ฮึนะรู้ว่าสัมสอนกูใช่ปะล่ะ
อ่าอ่าสองสอนใช่
อ่าอ่า
ถุงเท้าอ่ะเหม็นจัด
เอาครอบครัวเลย
ไม่ซักหน่อยหรอ
อึบเลยอึบอึบเฮียเฮียอึบอึบอึบ
กระดิ่ง
อ่ะเรามาพูดถึงทัศนะ
พูดกันหน่อยนะพูดกันหน่อย
กูเข้าใจมึงนะกูสงสัยชินเหมือนกัน
ขาใช่ไหมล่ะ
ขาด้วยแล้วก็
กว้าง
เออแล้วก็
กูอาจจะกว้างไป
ลายอ่ะ
ถ้าคำคล้ายๆอ่ะ
อย่างน้อยๆมันไม่เหมือนเรา
อ่ะมันมันมีหนวด
มันไม่เหมือนเราแน่ๆถูกป่ะ
แต่กูเข้าใจมึงนะไอ้เติ้ล
ก็มันคล้ายหรือเปล่า
คล้ายคล้ายไง
เออคล้ายหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ต้องเอาเขาออก
สองคนนี้ใครดีวะ
เอามั่นใจก่อนดีกว่า
เราสามคนอ่ะจับก่อนจับก่อนจับก่อน
โอเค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 อ่ะมึงมึงเลือกคนที่มั่นใจก่อนแล้วกันกูสงสัยแป๊บตั้งแต่แรกแล้ว
คำคำกูเนี่ยกูต้องเลือกให้มันใกล้เคียงประมาณหนึ่งที่ที่เดากันออกการเลือกมันต้องให้สมวัยเพราะเรารู้ว่ามันไวเท่าไหร่
พูดอะไรวะ
ทำไมมึงไม่เก็ตกันที่กูพูดวะ
เชื่อมึงเลยกูเชื่อมึงเลยกูเชื่อมึงแล้วกูโหวตชินหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นให้มันได้พูดก่อน
ไอ้เหี้ยมันพูด keyword ที่แบบ
keyword ที่ถูก
ถ้าใครไม่มีไม่ได้อ่ะ
เชี่ยอย่างงี้ก็แปลว่า
ชิน
คำแรกแต่ของเติ้ลน่ะน่าสงสัย
กูเชื่อมึงแล้วกูโหวตชิน
ตรงที่คำว่าเลี้ยงเลี้ยงกว้างแต่ก็ถือว่าเข้าเขาไม่เข้า
ไม่แต่อันที่สองมันก็ได้นะ
แล้วจะใช้ได้ไงมาถึงอ่ะมีคำว่าหนวดขาแล้วเลี้ยงถ้าเกิดกูไม่ได้คำอ่ะแล้วกูใช้คำนี้กูต้องเก่งมากเลยนะ
ถ้าคนไปคิดถึงซานตาคลอส
หนวดขาปู
ไอ้เฮียนี่ไม่ใช่เลยไอ้เฮียนี่ตื่นเต้นผิดปกติ
จะรอดกันไหม
แปลว่าเนี่ยท่าท่าเนี้ยท่าเนี้ยคือใช่เลย
กูไม่ได้เป็น
ทำไมรอบสองใช้สัมซอนนะ
ก็มันยั่วสว่างนะ
คนที่ได้คำต้องรู้เขาไม่มีใครทึกทักกูทุกคนยกเว้นมึงแปลว่ามึงคำคล้ายแล้วหรืออะไร
ที่ความหมายที่ความหมายกูที่ความหมายกูพูดตอนแรกมึงจำได้ไหมให้มันสมไว้
อะไรพูดอะไรเนี่ยสมไว้งง
อ่ะเมื่อกี้มึงยังเข้าใจกูอยู่เลยอยู่ๆทำไมเป็นไม่เข้าใจ
โหวตเลยช้าไปแล้ว
เว้ยแป๊บใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงนะ
หนึ่งสองสามชิน
กูบอกแล้วเป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
กูบอกแล้ว
เหลือคนธรรมดาสอง
ไอ้คนเนียนไม่เลือกแต่แรกไอ้
แล้วกูจะบอกให้นะตอนเนี้ยคนที่ไม่ได้คำอ่ะแม่งรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
เพราะฉะนั้นอ่ะมึงต้องใบที่แบบไกลๆมากๆเลยไกลๆเหี้ยๆเลยนะแต่เอาคนที่มันได้คำอ่ะมันรู้มึงคนแรกมา
กำลังวิเคราะห์ของเขายังไม่ตกเลย
วิเคราะห์อะไรมึงก็ตามมึงใบ้มึงจะวิเคราะห์ไหมเหี้ยนี่วิเคราะห์ได้แปลกละคนวิเคราะห์ของเก่าอ่ะคือหาข้อมูลเพื่อคำตอบนะ
ไม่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 ของกูคือกูเพราะว่าตอนเนี้ยไว้มันยังไม่ออกมึงกูเป็นไว้กูจะมาพูดหาตัวเองทำไมวะ
แหมมาตามวัยตามวัยเหี้ยอะไร
ตามมึงใบ้ก่อนแล้วคิดมึง
มึงก็จะคำว่าตามวัยไม่อีสัตว์วัยเท่านี้มันทำแบบนี้ได้วัยนี้เท่านี้ได้วัยนี้ทำเท่านี้ได้
มึงไม่พูดเยอะมึงแค่ใบ้แล้วมึงก็นั่งฟังเงียบๆแล้วค่อยพูดตอนก่อนโหวตไม่งั้นมันจะหลุดออกมาเรื่อย
ไม่หลุดกูจะยับให้ได้
จับให้ได้มึงค่อยจับตอนโหวตตอนนี้มันตอนใบ้
ทราย
ใบแฉกเมาปิ้น
keyword คำนี้จะรู้เลยว่ากูรู้จริงเปล่าทายาท
วิ่งเก่ง
อ่าโอเค มาวิเคราะห์กันเร็ว
ไม่รู้ว่ะมันรู้คำแล้วว่ามันยากแล้วว่ะ
เขารู้คำแล้วมันก็
เพราะมันก็ไปทางเดียวกันหมดเลย
มันรู้คำแต่เกมแรกๆมันไม่รู้
อ่ะมีใครเข้าใจกูบ้างทายาทอ่ะ
เข้าใจเข้าใจเลย
มันต้องคำนวณเกมแรกเลยนะเพราะว่าเกมแรก
เข้าใจคำว่าทายาทนะเข้าใจเช่นไม่เข้าใจ
ไม่ผมกำลังอธิบายว่ามันต้องดูตั้งแต่เกมแรกเพราะเกมแรกมัน first
แต่ว่ามึงอะคำขาย
อ้าวไม่รู้ตัวแน่เลย
ไม่รู้ตัว
งั้นพี่ก็โหวตผมบอกถ้าพี่คิดว่าผมใช่อ่ะพี่ต้องคิดตั้งแต่ผมคำแรกด้วยนะ
เออแต่ว่ามึงคำคล้ายไงอ่ะกูตัดใจแล้ว
อ่าว่าไม่ไม่เอาความคิดตัวเองดีกว่า
เอาความคิดตัวเอง
หนึ่งสองสาม
แป๊บสอง
โหเสียงมั่วเลย
เสียงมั่ว
เหี้ยแม่งคิดว่าเป็นกูได้ไงวะ
มันก็เหมือนเดิมป่ะสุดท้าย
มาแป๊บคนแรกแป๊บคนแรกขอเร็วขอด่วนขอด่วนขอด่วนไอ้หมักอย่าอย่าอย่าใกล้มากนะมึงเข้าใจปะ
เก้า
อย่าใกล้มากอย่าใกล้มากนะให้กูรู้ว่าเป็นมึงตัวจริงอ่ะเพื่อน
ในบูธ
ใครได้ของกูเนี่ยต้องรู้เลยนะอู
อู
อู
ถ้าจะใบ้คำนี้จริงๆอ่ะถ้าในวัยนี้เลยนะตาปิด
โอเคโหวตกันเลยมา
อ่ะอูเข้าใจเหรอเข้าใจปะ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
โหวตเลย
หนึ่งสองสามไอ้เหี้ย
เอาพี่พี่โหวตใคร
โรบิเติ้ล
กูโหวตมึง
ผมโหวตผมโหวตพี่มาร์คเหมือนเดิม
ต่อด่วนๆขอเร็วๆขอเร็ว
ๆเอาผมออกไป
มึงเข้าใจอูไหม
อูคืออะไร
อูไม่เข้าใจฮะอูเข้าใจไหมไม่เข้าใจอูเข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจได้ไงวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออพอพออย่าหยอกกันเยอะหยอกกันเยอะหยอกกันเยอะ
มึงเข้าใจจริงมั้ยนะ
จริงจริงจริงรู้แล้วรู้แล้ว
พอแล้วพอแล้วพอถ้ามึงเข้าใจจริงกูเริ่มเชื่อมึงเลยนะตอนแรกกูนึกว่ามึงคำขายแต่มึงคือคำเดียวกูอะถ้างั้นคนที่ไม่รู้แม่งคืองงเลยเว้ยอูเฮียอูเฮียวะอูเลยวะอูเลยวะ
อูเฮียอะไรกูงง
อูเฮียอะไรเนี่ยอูเฮียอะไรเนี่ยมึงต้องใบคำแบบกูเว้ยอูอะอูอะอูอะอูเนี่ยคนที่ตายไปแล้วเขารู้นะอูอะไรเขารู้นะเขารู้นะยิ้มเขายิ้มมุมปากอูอะไรเขารู้นะ
เขางง
ไปก่อน
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ขอชัดๆขอ
คมๆเลยอะ
คม
เกมแรกเนี่ย
คม
กระดาษลัง
จะชัด
อย่าบอกนะอีกคำหนึ่งพี่อะ
จะชัดไปไหนอะ
นกไข่
อะไรนะ
นกไข่อะ
นกใครเหรอ
มันยังงงเลย
ไม่
ไอ้เฮียแล้วกูกูจะไปเหลือเฮียอะไร
รอรอรอ
นอน
โหวต
เอาโหวต
แป๊บกูขอแป๊บก่อนนะเฮียเอาแม่
กูว่าไอ้เติ้ลไอ้เติ้ล
สอง
กูว่าไอ้เติ้ล
พี่แป๊บหลุด
นี่
เดี๋ยวผมว่าอย่าเพิ่งบอก
อย่าบอกนะว่าคำอะไรอ่ะมาพี่หมักมาพี่หมักใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ช่วยกูว่าเมื่อกี้เนี่ย
ช่วยเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูว่ามีคนเดียวอ่ะกูเพิ่งรู้
อ้าวเป็นพวกกันเหรอ
กูไม่ได้เป็นพวกมึง
กูกูตาบิวบิวไอ้เติ้ลไอ้เหี้ยนี่ก็ยังปักใจเสือไอ้เสือมันเริ่มคนแรกมึงอะไรของมัน
น้ำพุ
มีหนวดนี่โคตรชัดมึง
น้ำพุ
ยิงจะอะไรอีกวะไอ้
ใครมาสองกูฮะแล้วชัดเลยนะเพราะเรื่องเขาไปหมดแล้วนี่เรานี่คือคำเดียวกันชัวร์ๆแล้วคำที่จะมีแค่เราเท่านั้นที่รู้
กูอีกแล้วไอ้เหี้ยกูดูทรง
จุกแบบจุกเงี้ยคือมันเล่นลอยลำแล้วมึงก็ใจป่ะมึงไม่ยอมเลือกตามอ่ะ
โอ้ย
นี่เป็นไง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 
ทั้งโอ้ย
มาขนาดนี้แล้วมึงไม่สนใจแล้วผมไม่แคร์แล้วเลยคุณพวกคุณนี่นะอีนี่ก็หูเบา
เราเราไม่ใช่นี่เราอะ
ไม่หูเบาไม่มาชี้กูหรอก
ใครชี้มึงกูไม่ชี้สัตว์
สองสาม
อ๋อชี้เหมือนมันไส้มั้ง
แค่นั้น
อ่ะโอเคแก้ว
นี่เป็นไง
ตามึงตามึง
แวะ
อ่ะชี้หนึ่ง
โอ้ย
สองสาม
ทำไมเป็นกูอ่ะ
ไม่รู้ว่ะถ้าพลาดกูก็ไม่รู้แล้วว่ะ
คำว่าอะไร
อ้าว
มึงถ่ายถูกแล้วกันนะ
แต่ผมว่าเขารู้แล้วเขา
กูว่าไม่รู้กูว่าไม่รู้
อาจจะใช่หรือเปล่า
กูว่าไม่รู้
ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า
เดาผิดเรา
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขียนคำว่าอะไรไป
ผมเดาว่าแมว
แต่ผมเนียนเป็นลูกแมวเต็มเต็มเหนียวเลยผมรู้ว่าเป็นแมวแน่แล้วผมรู้ว่าลูกแมว
ลูกแมว
ทำไมกูยังโดนล่อวะ
ไอเสือมันเข้าใจกูอะ
อูอูแวะ
อูแบบเฮียอะไรเป็นลูกแมวเลยแบบ
พอผมเข้าใจ
ไอ้เหี้ยกูขอตบมือให้พี่สองคนเลยนะ
เข้าใจกูอะทายาท
ทายาทกูเข้าใจแต่อูกูไม่เก็ต
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวทายาทอะกูก็สงสัยมึงว่าทำไมทายาทมึงไม่เห็นด้วยกับกูอะ
แต่กูเดาว่ามึงเก่งเกินมึงน่าจะเล่นทริคแบบ
เดาอะไร
ใช่
เย้เบนเบน
เดอะคอเวอร์
รอบนี้จะมีคนที่ได้คำหลักสามคน คนที่ได้คำคล้ายสองคน แล้วคนที่ไม่ได้คำใบ้หนึ่งคน
อย่างนี้ครึ่งครึ่งเลยนะ
ครึ่งครึ่ง
น่าสนุกนะ
นี่หนึ่ง
นี่หนึ่ง
อ่ะคนแรกน้องเบนซ์
นักกวี
เพลงของเบสเบสรูม
มึงชัดไปนะ
มา
ร้อง
หมดเวลา
รักแหละ
ฮะ
รักแหละ
รักแหละ
อุ่น
ฮะ
อุ่น
เอาแล้วเฮียเลยฮะ
เว้ย
อุ่นอุ่นเฮียเหรอ
เฮ้ยอย่าอย่าไม่ใช่กูรอบนี้กูได้คำมีสัตว์
สัมผัสที่ดี
อืม นักกวี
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 ของผมเป็นเพลงของเบดรูม
ร้องร้อง
เฮ้ยอันนี้ตามผมป่ะ
พอชวนปั๊บกูรู้เนี่ย
มาเลย
อ่ะ
คืออะไร
รักแหละ
รักแหละเลย
อุ่นอุ่นอุ่น
สัมผัสที่ดี
ไอ้เฮียมึงไม่เข้าใจเหรอวะ
ไอ้เหี้ยเบนคือดีมากเปิดหัวมาแบบครอบคลุมอ่ะแต่ว่ามันไม่รู้คำคล้ายหรือคำใช่นะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยร้องไปแล้ว
อย่าเพิ่งเลือกกูมึงลองวิเคราะห์ก่อน
ก็นี่ไงพี่คอแล้วเป็นมึง
แล้วมึงไม่มึงไม่เอ๊ะหน่อยเหรอ
กูยังงงกวีอยู่
ถ้าเกิดพี่งงกวีพี่คนต่อไปเลย
คนต่อไปอ่ะเขาเขาสั่นแล้วนะเขาก็ตันนะ
แล้วกลัวแล้วกลัว
เข้า
ใจความหมายกูปะ
ไม่ผมไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าตอนนี้เล็งไว้แล้วเล็งไว้แล้ว
ผมเล็งไว้แล้วย้ายย้ายย้ายเปลี่ยนมาเล็งคุณแล้วกัน
เอางี้นะ
โอเคโอเคโอเค
คือรอบแรกนี่แม่งค่อนข้างคัดแบบเห็นได้ชัด
ประเทศไทยอ่ะอย่าออกตัวแรงเพราะว่าถ้าโดนทัวร์ลงอ่ะมันจะเข็มมันเบนมานะ
มึงก็มาดิ
เฮ้ยพี่พี่น้าน่าใจเย็นนะ
เพราะว่ามึงมีในใจแล้วแต่มึงไม่มาหรอกเพราะกูก็จะเลือกคนนั้นไอ้ฟาน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวชี้ชี้แป๊บ
ก่อนเลยชี้เลย
มาวนเลย
อ่าหนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยไอ้แบบเฮ้ยไม่ชี้แป๊บมึงบอกไอ้แป๊บอ่ะ
ขอโทษทีกูลืม
เฮ้ยเหี้ยมึงไม่ยุติธรรม
กูลืมกูลืมชิน
ทำอย่างยากไอ้
ตายไม่จบนะ
ยังยังเราไม่
ต้องจับ undercover ให้ได้นะ
กูตอบถูก
อ้าวชินตอบถูก
ชินตอบผิด
ถูกอะไรน่าร้องไห้มาเลย
ชินตอบว่าอะไร
ตอบว่าเธอ
ตอบว่าเธอ
เป็นคำตอบที่ผิดครับผม
เป็นคนแรกใช่ไหม
แป๊บแป๊บแป๊บ
แป๊บ
ติ้ง
อันนี้คือคำปะ
เออ
ติ้ง
ต่อไปใครคนสองสมัคร
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจะขยายความให้เฉย
ไม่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 ค่อยค่อยขยายตอนดีดีชัดตอนดีชัดเออโอเคโอเค
สองชั้นของกูอะกูแค่บอกแค่กับกูสองชั้นหูสามชั้นโดนล่อแล้วไอ้เหี้ยกู
มวย
อุ้ย
อันนี้อันนี้
เดี๋ยวสิ
ให้เวลาเขา
กูไม่ใช่คนไม่ได้คำกูได้แล้วมึงรู้ได้ไงว่าตัวมึงคำหลักหรือเปล่า
กูคำหลักแน่นอนเพราะกูเจอพวกแล้ว
ใครเป็นพวกมึงบ้าง
บอกไม่ได้แต่ผมบอกได้ว่ามีใครบ้างหมดเวลา
ฟินฟิน
เจสเซต
ฮะ
เจสเซต
พวกมึงอย่าเล่นเพลงได้ปะกูไม่รู้
อ๋อ
ชัดจัดเลยอ่ะ
แยกออกเป็นสองฝั่งแล้วคุณรู้
ใช้แขน
นะ
ใช้แขน
อ้าว
อ้าวเนี่ย
กูขอพูดกูขอพูด
เอามา
คือกูไม่รู้นะเว้ยว่าเพลงของ Jetset'er กับเพลงของ Bedroom อ่ะ
เฮ้ย
ชื่อเพลงเฮียอะไร
ไอ้เหี้ยแล้วจะบอกว่าสองอันเนี้ยคนละอันเลย
เอาเหรอ
เออแล้วคู่ตรงข้ามเลย
ไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่ไหน
มึงเป็น Mister White แน่
ๆไปแล้ว
มึงมึงอันแรกอะไร
เพลงของ Bedroom
อ่ะแล้วอันที่สองอะไรอันที่สองอะไร
อันที่สองใช้แขน
กูลืมว่ะอันแรกกูอะไรวะ
อันแรกสัมผัสที่ดี
สัมผัสที่ดี
แล้วก็ฟิน
อันที่สองฟินของมึงอะเร็วเร็ว
ๆอุ่นมวย
เออผมเข้าใจ
กูชอบกีฬาให้ทำไงเนี่ยไอ้เหี้ยผมซ้อมทุกวันเลย
มึงอะไร
ด้วยรักด้วยรักติ้งติ้งคิด
มึงอะ
ผมเจนเซ็ต
เจสเตอร์กับ
กับนักกวี
นักกวี
คุณเลือกให้ถูกฟัง
นักกวีนี่เฮียอะไรวะ
ใช่
นักกวีคือเฮียอะไรวะ
เนี่ยนักกวีคืออะไร
นักกวีคือเฮียอะไรวะ
เฮ้ยเติ้ลเอากูออกไป
ไม่ไม่ถ้าเกิดพี่เข้าใจคำว่านักกวีพี่ต้องมั่นใจแล้ว
กูไม่รู้ว่าคำมันคือลึกๆมันคือเฮียอะไรแล้วเพลงเจสเตอร์กูไม่รู้จักว่าเพลงมึงพูดถึงเพลงอะไรแต่สองคนนี้คนละเพลง
คนละเพลงแน่นอน
ใช่คนละเพลง
คนละเพลงกูเลยรู้อ่ะ
และและ
แล้วแต่มึง
และไอ้เหี้ยชินรู้จริง
ไอ้เฮียใช้แขนอะไอ้เฮียใช้แขนอะ
ใช้แขนแล้วของมึงอะใช้แขน
แล้วพี่ใช้อะไรอ่ะพี่ใช้อะไร
หรือว่ามันใช้แขนสองอันนะเข้าใจปะ
ไม่รู้ว่าอีกคำหนึ่งคือคำอะไรไง
ใช่ก็ใช้แขนเหมือนกันแล้วทั้งคู่มันก็รักอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูอยู่ตรงกลางเลยสัตว์มึงจะเอายังไงล่ะไอ้เหี้ย
ด้วยรักกันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วางลงก่อนไอ้นุ่ม
ลองไอ้เสือกันไหมชัดๆ
ไม่ไม่
เดี๋ยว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 
พอท้ายโหวตไอ้เสือและไอ้เสือมันเป็นคนธรรมดาแปลว่าคำไอ้เสือถูก
ไม่พี่ไม่เข้าใจคำพี่หมักเหรอ
ไม่มึงสองคนเป็นส่วนน้อยเปล่า
มึงสองคนเป็นส่วนน้อยหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะตอนนี้ชี้เลยว่ะผมเอาที่ผมไม่มั่นใจก่อนเลย
สองสาม
อ่ะผมหลุดผมหลุดผมหลุดอ่ะ
อย่าสงสัยกันเองจับได้แล้วจับได้แล้วจับได้แล้วจับแขนได้แล้วอ๋อชัดขึ้นอีกนิดนึง
ไอ้ยี่ไอ้ยี่นี่ไม่กล้าไม่กล้าเปิดตอนแรกกูยุ่งไปกูรู้เลยสัตว์กูเคยเบนกูเคยเบนเปิดไปแล้วอะ
เร็วเร็วมึงอะโดนจับได้แล้วไอ้หมัก
นี่ที่กูเติ้ล
เพราะมึงอะเหมือนไอ้เสือเป๊ะ
ไม่เหมือนเลยกูยังงงอยู่นะ
เฮ้ยฟังฟังนะกูสามคนไม่เหมือนไอ้เสือ
อ่ะกูพูดอ่ะ
ได้ปะ
โอ้โห
ใครคนสองอะสมัครสมัคร
ใจ
ฮะ
ใจ
ดูดปาก
โอ้ยชัดไป
แลกลิ้น
เอออ่ะไอสัตว์โบด
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเกินไปคุณผู้ชม
เย้เกือบพวกเราเกือบพวกเราเกือบเราแรงกันเอง
กูเสียวมึงมากเลย
กูเลยต้องเช็คเสือก่อน
เดี๋ยวนะกวีคืออะไร
กวีคืออิลซิกพี่เพลงจูบ
โอ้โห
กูก็เนียนๆเอ้ยเอ้ยกูเข้าใจไปก่อนแต่ตอนแรกกูพูดตรงกูงงนะ
ไม่เข้าใจเป็นค่ะ
แล้วติ้งติ้งรู้ป่ะ
คิดถึงไง
ติ้งคือคิดคิดคือคิสจูบ
อ๋อตานี้คนธรรมดาชนะอีกแล้วครับ
สุดยอดครับสุดยอด
แล้วมันเรื่องของมันได้คำอะไร
อันเราได้กอด
กอดกอด